แรงดีแรงดีบุกเนื้อเออแต่ว่าร้อยจังเกี่ยวร้อยนี่ปัจจัยเนื้อว่าเพื่อร้อยร้อยไม่ตึงลำ เรียกว่าลำลำมันร้อยเออแต่ถ้าเรียกว่าเกือบกูโขบนร้อยนะ ไปโจ้ลำไม่ได้แดดรถ ร้อยแล้วนะ ร้อยนี่ไม่กว่าลำแกเออ ถ้าเพลงแจ้งต้องร้อยร้อยก็ว่าร้อยร้อยลำลำก็ว่าลำลำ ร้อยนี่ลำเออร้อยนี่ลำร้อยกว่าป้า ตึงแต่ว่าสมมติไม่ความว่าร้อยมากมากลำแต่แต่ ลำแก่แก่ไปบางโลเลย ใส่มุงลังกาเออหรือว่าตำขวาตำลงหมาย มันมา อันนี้ปัจจัยเนื้อนี่มันเป็นอะไรอย่างออกปัจจัยเนื้อมันใจง่าย นี่เออคุณรู้สึกได้เด็กแกตาดูคนวันซื้อจนเมียแต่ว่าแต่งงานได้ อันนี้ อันนี้ มึงบอกทีนี้กูใจลงได้เองแต่กูยังไปบอกความตั้งเลยเออนี่ ก็ก็อยากได้แก อะไรแกปีอะไรก็ปี ปีเออ ปีเออ แสดงว่าที่กูไปกินน้ำจ้ากูเจ้าอะไรว่าคนจีนนั่นแกนี่อ่ะ คอยคนจีนนั่นโกนโกน้อยแต่โกปี คนเหลืองกัน โกปีรุ่นดาบจ้า มันมันปันปนันนะแกเออ ร้อยกว่ามึงไปยกผังเนื้อไปยกนั่นมาครับกูไปยกได้ ไปยกรู้หมดเกิดว่าปัจจัยเนื้อปัจจัยเน่นี่เออ ร้อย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 มึงไปอยู่น้อยกูไปอยู่จังหวัดแปรอ่ะกูมาจุ่มไปรักไกวัด ร้อยกินแผลเจือคนเหลือง แผลไม่ใช่แผลเจือเลยน่ากล้าวันนี้ไกวัดสองพันเก้าจริงเจ้า น่ากลัวว่าป้าเป็นอะไรตายไกวัดสองพันเก้าเออ กูน่ากลัวกูใจน่ากลัวอันนั้นไม่อยู่นี่ มึงรู้เลยว่าโตไกวัดสองพันเก้าเออ มาสองพันห้านี่กูว่าเดี๋ยวที่ร้อยนู่น มันกว้างมากกูเล่นอย่างไร นี่กูยืมสองพันเก้านะแต่กูว่าเดี๋ยว เขาไล่หลักกายวัดกันได้ คือมันมีอะไรไหมแบบว่า ไอ้ลำการดีตายโอ้ไงได้ หันกับแม่กูเรากันไม่จะเล่นกันตี คอยให้โตเพื่อเปรตไปจะวิจารณ์สู้เน้นมันจะวิจารณ์เตี้ยกูต้องเสริมนะ แต่แม่มึงทำมันเป็นตัวอย่างให้กับประชาชน แม่ต้องให้แกใกล้ของว่าป้ามันเลือกแกไก่โค้งกูแม่ต้องไก่โค้งนี่ไก่ดีว่าเพื่อน กูเหลือนุ่งติดตายไก่โค้งกูแกใกล้แบบขึ้นกับเลยกับประชาชนเออมึงเล็กถูกหรือมั้งเอแม่ต้องก็ใกล้กล้วยทอดแต่แกร้อยของแกใกล้แบบไม่กี่จิตใกล้ไม่กินจิตเพื่อกล้วยทอดนั้นรถยอดชูนั้น มึงเล็กกูไปซื้อลูกมอนั่นแกยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้ไม่จ่ายได้ร้อยเม็ด กูไปซื้อกล้วยแก๊กแม่ต้องยี่สิบบาทนี่ได้เป็นหมื่นเม็ด เออ ต้องแม่มึงตอดกับเคยเตือนมาเตือน จะแม่จงเสริมจุนกู มันมาเป็น ชาติสำคัญพุทธเจ้ามันไม่ใจเก่าๆจริงไม่เก่าๆเลยจริงแหละที่ ไม่เอาแล้วกับม่วงแล้วนี่เออเพราะฉะนั้นต้องได้ใจควายใจเจ้าต้องได้เมียเราอย่าจึงมึงกูก็ไม่ไหนละตีก็เจ็ดเลยดินเลยจัน ไอ้หลงพระเนอะ แรงว่าไหวกูโม่นะเออ นุกก็ได้ทีนี้วันนี้ตะแกโรนะมาไม่ทันเลยแต่เราไปเมืองกันเด็ดมองโผตรง ตรงกับบริเวณแน่นอนนี่เออ พอมันพอกับบริเวณที่นี้ไม่ได้ก็ไม่ได้แน่นอนชัดเจนมึงจากกู เพราะฉะนั้นเรานะแกนะต้องเอาต่างตำมากินเออตำมากินเป็นความสามารถจะปวดตัวรอยตาได้รอยตาอะไรกันดีเป็นนี้ได้ดอกเราจะเล่นละครจัดกันว่า มึงเล่นมันมึงดูทุกไหม มึงอ้างว่ากูไม่ใจเลยมึงอ้างว่ากูเคใช่ไหม มึงอ้างว่ากูเคใช่ไหม ฮะ กูไม่ได้ว่าเก้ที่จาละวันเออ ในเรื่องจาละวันจาละวันนั้นจาง แล้วเก้ก็อย่าเพื่อนโต้งคนจัดร้านนะเออ มึงไม่ได้ได้กูตีนะกูไม่หวาเลยตี ก็ปนี้เราเล่นละครจัดกูไม่ว่ากูไม่เป็นสันกูไม่บาน